เครื่องเสียง Mazda 2 รุ่น 4 ประตู ชุดงบประมาณ 19,900 บาทครับ งานกระบอกฟิวนะครับ ลำโพงลงในตำแหน่งเดิมนะครับ เปิดหน้าลำโพงใส่ไฟโชว์ด้วยนะครับ Power 2 ตัวนะฮะ 4 Channel ขับแผงประตูทั้งหมดนะครับ 4 บาน พร้อมกับ tweeter นะฮะ Power ตัวใหญ่ VR Pro ขับ sub 10 นิ้วนะครับ โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนครับ ด้านหลังทำเป็นตู้อะคริลิกนะครับ backstroke นะฮะ bandpass แบบนี้นะครับ ใช้ลมท้ายดอกนะฮะ เพื่อป้องกัน ลำโพงร้อนนะครับ ให้เสียงดีนะครับ ไม่กินวัตต์ตัวนี้ เปิดยางอะไหล่ได้เหมือนเดิมครับ ปรับปรุงเสียง ด้วย preamp 7 band ใต้พวงมาลัยครับ สวิตช์ปิดเปิด Power Amp พร้อมกับระบบไฟ ช่องระบายเบสนะครับ เบาะ Mazda 2 รุ่นนี้สามารถปรับพับได้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ในงบประมาณ 19900 บาทครับ ทั้งเซตแบบนี้ฮะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ